ช่วงสี่เดือนทำทันทีวันนี้นะคะ จะพาไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนของผู้ประกอบการกับโครงการคนละครึ่งพลัสเริ่มกันที่จังหวัดสงขลาค่ะ การลงทะเบียนร้านค้าโครงการคนละครึ่งพลัสที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ร้านค้าแห่งลงทะเบียนไม่ต่ำกว่า สองร้อย ราย ช่วงเช้าบรรยากาศการรับลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสเมื่อวานนี้นะคะ ในพื้นที่จังหวัดสงขลายังคงคึกคักอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะที่สำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ที่เปิดให้ลงทะเบียน ซึ่งมีผู้ประกอบการร้านค้ามากกว่า สองร้อย ราย ทยอยเดินทางมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอย่างไม่ขาดสาย ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลก็ได้จัดเตรียมสถานที่และอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาลงทะเบียนอย่างเป็นระบบนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ค่ะ พร้อมกับพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการที่มาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสโดยรองปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่เปิดเผยว่าการรับลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสที่เทศบาลนครหาดใหญ่เป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่วันแรก นั่นก็คือวันที่ สิบห้า ตุลาคม โดยเทศบาลได้จัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลร้านค้าอย่างรอบคอบเพื่อยืนยันว่าร้านค้ามีอยู่จริง และประกอบกิจการอยู่ในพื้นที่จริง ก่อนส่งต่อให้ผู้ค้าดำเนินการยื่นเอกสารกับธนาคารกรุงไทย ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
ทั้งนี้นะคะเทศบาลได้มีการจัดพื้นที่บริเวณห้องโถงด้านหน้าอาคารเป็นจุดรับลงทะเบียนหลักพร้อมจัดช่องทางด่วนสำหรับประชาชนที่นำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะคะมาลงทะเบียนเพื่อความสะดวกในการเข้าออกพื้นที่อย่างรวดเร็วโดยส่วนใหญ่ผู้ที่มาลงทะเบียนมีเอกสารครบถ้วนทางเทศบาลเพียงตรวจสอบยืนยันว่าผู้สมัครอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เท่านั้นหากพบว่ามาจากพื้นที่อื่นจะมีการแนะนำให้ไปลงทะเบียนในพื้นที่ของตนเองเพื่อความถูกต้องตามหลักเกณฑ์ค่ะ ขณะที่จังหวัดยะลานะคะก็เดินหน้าในการขับเคลื่อนโครงการคนละครึ่ง พลัส ของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยพัฒนาการจังหวัดยะลาและเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้รณรงค์และเชิญชวนร้านค้าและผู้ประกอบการ OTOP จังหวัดยะลาสมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มช่องทางสร้างรายได้พัฒนาการจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการขับเคลื่อนโครงการคนละครึ่ง พลัส โดยเลือกตลาดนัดคนไทยยิ้มได้เป็นพื้นที่ในการรณรงค์เนื่องจากเป็นแหล่งรวมของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่มีการเปิดร้านในทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาประกอบด้วยร้านค้าที่ขึ้นทะเบียน OTOP ร้านค้าทั่วไปรวมถึงกลุ่มผู้ประกอบการจากกลุ่มสัมมาชีพและโครงการโคกหนองนา
ส่วนที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ได้มีการรายงานความคืบหน้าการลงทะเบียนร้านค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน พบว่าในวันที่สองของการเปิดให้ลงทะเบียน มีร้านค้าลงทะเบียนเพิ่มขึ้นรวม สามร้อยยี่สิบ ร้านค้า ส่วนยอดรวมทั้งจังหวัดนะคะ ในช่วง สอง วันของการเปิดให้ลงทะเบียนอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ร้านค้า ซึ่งทางจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้จัดเจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทยและฝ่ายปกครอง ให้บริการและแนะนำขั้นตอนการเข้าร่วมโครงการอย่างใกล้ชิดตามจุดต่างๆ และคาดว่าจำนวนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์ถัดไป โดยเฉพาะจากการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ที่มีแนวโน้มได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ พร้อมทั้งได้เน้นย้ำร้านค้าที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้โดยตรง ซึ่งเป็นช่องทางที่สะดวกและรวดเร็วค่ะ